สวัสดียามตอนเช้าครับพี่น้อง แสงแดดอ่อนๆ ก่อนไปเฮ็ดงาน มาชมสวนกล้วยครับ ก่อนไปเฮ็ดงาน แสงแดดอ่อนๆ สวนกล้วยครับ ส่วนนั้นจะเป็นกล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้าครับ ทำไรตาพร
ชาวไร่
ไร่เหรอ หักละมั้งนะ อันนี้กล้วยหอมทองครับ ตัดแล้วบ่ ตัดแล้ว ช่างไม้ครับ อันนี้เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ 67 ปี ก่อนไปเฮ็ดงานเอาเข้าสวนกัน ยามเช้า ป่ากล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าครับ 4 ปี ปลูกอยู่แถวนี้ ปลูกได้ 4 ปีครับ เป็นป่าเป็นดง ดงกล้วยน้ำว้าทั้งนั้นเลย ฝีมือของช่างไม้ ช่างไม้ก็อายุบ่ได้น้อยๆ คน 60 ขึ้น 68 ก็มี เป็นช่างไม้ ช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ สูง ต้นกล้วย กระรอกกินบ่ หอมทองครับ อันนี้ หอมทอง โอ้ย มันตึงแฮงเลยเนี่ย แตก มันแตก เออ ชมแสงแดดอ่อนๆ ครับ ก่อนไปทำงานครับ ก่อน 2 โมงเช้า มันเป็นมะนาวครับ มะนาวแป้นพิจิตร อันนี้จะเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ครับ แต่ก่อนแถวๆนี้ก็เป็นบ้านคนนะเป็นบ้านคนงานแต่เขาไฟไหม้ ไหม้ขึ้นไปฮอด นี่บ่มีลมมันมีลมนี่หมดเลยโรงงานนี่ นี่มองไอ้ แผ่นขาวๆนั้นไฟมันไหม้ ไหม้หน้าต่าง คนที่เฮ็ดไหม้เขาก็ย้ายออกไปแล้วล่ะ มันแก้วครับ ปลูกทิ่มไว้ ปลูกมะอึ อันนี้ ปลูกผักบงครับผักบงจีน เอาไว้พัด นี่กล้วยในมือนางครับ กล้วยในมือนาง ส่วนนั้นจะเป็นกล้วยน้ำว้า เครื่องบิน ได้ยินเสียงเครื่องบินครับ ใส่นอ บินทุกเช้า อันนี้ ทองดีครับ คุณทองดีอันนี้ครับ ปลูกได้3 ปีแล้วครับ ส้มโอทองดี3 ปีวันออกดอกอยู่ อันนี้จะเป็น เปลือกบางครับมะนาวเป็นพิจิตรเปลือกบาง แบบนี้ก็ใช้งานได้เลยนี่ครับ นี่ออกปีแรกครับ หากระปุก ได้ปีแรกอันนี้ออกปีแรกครับ นี่เปลือกบาง นี่หมดละ เช้านี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งให้ด้วยครับ ช่องChamaAir ชาแนลครับ สวัสดีครับ